อุ้ย
ลอม
เกมเมอร์ได้แล้ว
กดปลอม
สามสองหนึ่ง action
เอาไอพีทมึงไลฟ์สดอยู่เหรอ
ไหนมึงมายังไงอีดอก
ไม่มันถ่าย ถ่ายมันถ่าย
โอ้ยเหี้ย
มามาแล้ว
หนังอยู่
สายเติมไอ้สัส
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สายเติมไม่พี่สายเติม
ใครทักมาวะ
ขวามือมึงอะ
เริ่มมา
ก็
ไปไหนกันอ่ะไปไหนกัน
โอ้โอ้โอ้
มามันจะมาโชว์ความโหด
ชนะแล้วพีทเจอ ซี พี ยู
เย่ I have ซี พี ยู ยัง
มึงดูชื่อไปเลย
ซี พี ยู นี่คือบอทใช่ไหมนี่
ไม่รู้ไอ้เหี้ยไม่เคยเจอ
โอ้โห
โอ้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 
กลัวเหรอ
เรื่อเลย
อ๋อกูกูก็หัวเราะโอ้โอ้
โอ้โห
เออ
เฮ้ยแบบอย่างสวยอ่ะ
โอ้ยเหี้ยแบบสวยอะวะ
น้องก็มาเกิดข้างบนไอ้เหี้ย
กูรู้ว่าจะเดี๋ยวพวกมึงด่าให้เยอะ
โอ้ยกลางยิ้มหายเลยกู
เฮ้ย เจอเจอเอาไหมวะพีท
อุ้ยกระตุกจัดไอ้เหี้ยเนี่ยกลาง
คือ ทางกูรับคำพิจารณาครับ เดอร์ไข่
ยูอาร์นี่คือยังไงวะ นี่ดูมันมันทำให้เกิดอะ
มีอาการจัดเงี้ย
ได้รอบเดียว ลืมแล้วลืมแล้ว
<laughs>
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยครูคันคอยัง
เออกูกาโด
ที่เดิมไหมเอิ่ม
ว่าอย่าอยู่นี่ไอ้เหี้ยตรงนี้เถื่อนกว่า
โอ้ยพ่อมึงอ่ะ
<laughs> แล้วตามกูทำไมวะ
มึงดูโซนล่างแม่งไม่มีคน
เหี้ย โอ้แล้วตรงนี้คนอย่างเยอะไอ้สัตว์
ก็กุ้ยจัด
บอสส้มจัด
ตัวเค
โอ้
อุ้ยโดนต่อยโดนต่อย
พีคพีครู้จักโชกุนไหม
ของเหี้ย
โชกุนรู้จัก
ห้องเดียวกับมึงใช่ไหม
เอ้ยพลังน้ำถ่วงอะไรนี่ ฉันไม่เคยเจอ
ที่มึงอยู่นะเขาชื่อให้ยอมาอ่ะ
เออ
เออ
แล้วโดนกูต่อยเลย
ไอพีถ้าถ้าถ้ามึงเจอคนคนนอนอยู่มึงช่วยนะมันได้ของ
พ่อมึงอะ
ดีด้วยเอาไอพีแกตายแล้วเว้ย
ต่อยมันชื่อโชกุนเลย
มาช่วยกูดิกูตายแล้วเหรอ
ไม่เหี้ย
กูไม่อยากอย่างนี้
กำลังไอพีกดกด R กด R
เออมึงกดอาร์ดิวะ
ชุบกูดีดอก
มากทำไม
กำลังไปเหี้ย
มาทำไม
ก็
โอ้โอ้โอ้
ก็
<laughs>
มีมียาไหม
มาทำเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ยล็อกไอ้สัส
เออมาไหม
มาเฮีย
เอาที่
เออมาไหมวะ พีมาไหม
พี่ช่วยเพื่อนดิ
เออกูจะตายเฮียมันช่วยตัวเองไปก่อนเด้อ
อะ
เฮ้ยมันโดดไม่ขึ้นวะไอ้เหี้ยกูหิวของอยู่
ที่นี่สร้างของเป็นว่าเล่นเลยสัส
ใครเพื่อนเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวอื่นอ่ะ
ก็
ไอ ตัวตัวผู้หญิงผมยาวๆอ่ะ เนี่ยแหละตัวหน้าสุดเนี่ย
ไอโอนิจังเลย
อุ้ยไอ้เหี้ยกูโดน เด็ก
ตัดเลย
ตาย เพื่อนตาย
โอ้ยพี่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 
ขึ้นตัวนี้ไหมที่มีชื่อได้จมูกเลสกาไหมปื้ม
พี่ พี่ พี่ข้างหลังไอ้พี่กูจะตาย
ไอ้วะ
ไอ้พี่
เออ
เอฟ เอฟ พี เอฟ เอฟ เออ
เล่นไมน์คราฟว่ะ
รู้เห็นไหม
อุ้ยจัดเนี่ย
แล้วกูเหี้ย
เออจำได้แบบอะไรแซม
คอส้มจัด
เซ
ขอบคุณ
เอา
เบเตอร์เหรอ
ขอบคุณ
เอาไปหมดเลย
อะ
เซเบเตอร์เหรอ
ไอ้เพิ่มมึงรีบวิ่งไปไหนอะเอามาฮิวกูหน่อยดิ
ไม่ไม่ใช่
เซิร์ฟใคร
อะไรอ่ะ
สร้างเซิร์ฟเอง
ยิ้วให้ยิ้วให้เพื่อนได้ด้วยเหรอวะ
เออดิ
สร้างมาดิ
อ่ากดได้กดได้มึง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 ไม่เห็นเหรอมึงมึงมึงดูซ้ายซ้ายล่างอ่ะซ้ายล่างสุดอ่ะมันจะมีอยู่ไออันอันที่เราเก็บมา
เออ
เฮ้ยของเฮ้ยบัตรเพิ่มเวล
อากงจัด
พีทพีทตามมาพีท
ไหนวะ
หาพุ่งสัตว์
หน้ากูพีท
นี่บอกว่า
พีทพีท
เออ
โอ้
กูไม่หิวของเลยนะ
กูยิ้วเนี่ยแต่ว่า
ไม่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 
อะไรอ่ะ
วาย
ถ้าพวกมึงซื้อของเร็วๆจังวะ
ทำไมเพื่อนมันเลือดไม่เต็มวะ
The safe area moves in thirty seconds! I repeat, thirty seconds!
รอเย็ดแม่ม
อ้าวเหลือกี่คนวะ
หลายร้อยคน
อ๋อพิษพิษหน้ากูพิษ
โอเค เดี๋ยวจะชนะแล้วเว้ย
โอ้โอ้ยช่วยด้วย
เจอกันเมื่อกูฟาร์ม
โอ้เชี่ย
กูจะฟาร์มจนจบเกมเลย
กูออกวงเมื่อกี้กับตายอ่ะ
ไม่
โอ้
อืม เย็ดแม่ม
ชนะแล้ว
อะไรวะไม่ทันทำอะไร
เพื่อนแม่งโหดเกินเนี่ย
เออกระทืบโอซีเลยปื้ม
ได้พี่ได้ได้ได้ตืบไหม
เจอกัน
ฮะ
ตืบแล้วตืบแล้ว
อ้าว
ตืบแล้วไง
อ๋อ
สามยัง
ตืบแล้วตืบแล้ว
ว่ากระทืบไม่เตะ เอาไม่ใช่
ฟังผิดฟังผิดตัวที
รอแอมแรม โอ้ยกูเวลหนึ่งแล้วอ่ะ ไอ้ยกูแรงหนึ่งแล้วอ่ะ อุ้ยแรงสองไม่เลเวลสอง
พวก พวกพวก
อากงจัด
พี่ไปไปโหดกว่านี้ไหม
มาตาท้ายมา
อ้าวทำไมอ่ะ
อ๋อพรุ่งนี้กูสอบ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยคุยเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้ปื้มแม่งไอ้ปื้มอยากงดิ <laughs> คืออะไรวะอากง
<laughs>
แก่แล้วเหรอ
อากง
อะจม
ไอ้นี่มันเป็นคนจีนไหม
ก็
โอ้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 
วันนี้เตะกันไหมอะ
โอ้ โอ้โอ้
มันเป็น
ปื้ม
โอ้โอ้
เจอเจอเพื่อนมึงด้วยอ่ะที่มันชื่ออ่าแตงกวาดองอ่ะ
ไม่ได้ถาม
ไอ้พี่มันเป็นคนจีนวันนี้
นี่ไง
เออพิษ
มันพูด
เราเจอบอทอีกแล้ว
บอท บอทไอ้เหี้ย
เออ ก็
แต่แต่บอทโหดจังไงไอ้เหี้ย
เออ
บอทแม่งโหดด้วยไม่ชุบเพื่อนนะ
เออ
อุ้งอ่ะ
น่าจะ
ไม่ไม่ไม่โซโล่เอเลย โซโล่ลาเอเลย
อ๋อ
Welcome to the lobby, faithful listener. You're not ready for the hit we're about to play.
โซโล่ละเอ๊ะเลยเออ
อ๋อแอมแอม
เอ้า คืออะไรอ่ะต้อง เอ้ยทำอะไรดีวะ
ไหนพิษ เอายิงเพื่อนกันเองไม่ได้เลยวะ
ได้ได้
ไม่ได้ตาม
อ๋อ
รถช้างไอวิท ไอ
โอ้ยจ้า
โอ้โลโลโล
ตรงนี้
เดินเนี่ย
ตรงนี้ที่เดิม
ไอ้
โอ
โอ้ห้ลอกไอพี่ช่วยด้วย
ย โอเคเจอกัน
ไอพี่ เฮียแม่งแล้วคนยิงด้วย
เจอพวกกากเหรอเจอพวกเมื่อใหม่อะ
ใช่แล้วครับ
อ่ะอ่ะ
นี่แล้วตรงนี้มาพี่มากูโชว์เลย เก็บคนให้ดูเลย พวกเอ่อพวกชื่อซาร่าเอ
อะไรเอ๊ะ
มานี่ลูกไม่เป็นไรนะ
ฮะ
โอเคลูกไม่เป็นไรนะ
เพิ่มได้ด้านหน้ามัน
คืออะไรวะ บัตรลี
ช่วยเฮียช่วยด้วยช่วยด้วย
ไปด้วยดิ
เพื่อนกูไปไวจังวะ กูยังไม่มีของเหี้ยเลย ไปบวกกันเต็มเลยเฮียมาแล้วพระเอกมาแล้ว พระเอกมาจนได้ ดูของใครอะกูขอกัน โอ้กูจะตายแยกกูมาเพิ่งมากูจะตาย ไอ้เพิ่งกูตายเพิ่ม
อ้าวตายได้ไง
เฮียกูเพิ่งมา
เฮ้ยมา
ตายแล้วเฮียไม่ต้องห่วง
กูจะได้เกาะ
I stabbed someone.
สู้ๆไว้พวกอ้วน สู้ๆนะจ๊ะ อย่าคอยเป็นกำลังใจอยู่
ได้คิดมากเลย
We're gonna win! Half of the
เออมึงฟีฟ่าไหม
There's no telling who will win this thing!
เอ้ยชิบหาย
Everyone, hurry up and get to the safe area!
ตัวฟาร์มจัด
We're gonna win!
โอ้ยวงบีบแรงจังวะ
เล่นฟรีไฟเหรอ
ใช่แต่แต่ทักตามลิงก์อยู่หน้า เฟซบุ๊ก
ไอ้พี่เก็บของยาวเลยเหี้ย
เก็บยาว
อยากรู้ดูใต้คอมเมนต์นะแตม
โอเคเลย
กูพร้อมซัดแล้วตอนนี้
ไอตอนเด็กกูก็โคตรโง่อะเขาบอกอยากดูใต้คอมเมนต์แล้วกูเลื่อนหาตั้งนานไม่มีเหี้ยอะไรมีแต่คอมเมนต์ปัญญาอ่อน
A moment's weakness could be
ไม่เคยเปลี่ยนวะเล่น ติ๊กต็อก
กูต้องการน้ำยาเอามาให้กูหน่อยดี
ทิ้งให้ด้วยได้ไหมวะ
โอ้ยยังยังไม่ทันทำเหี้ยอะไรเลย
พีทกากง่าย
จอดำ
A round of applause to the fighter wiping the floor with their foes!
ต้องไปกับใจจำ
ไอ้เหี้ยกูได้หลายคิวด้วยเหี้ย level up
เดี๋ยวคนดูหนึ่งพันล้านคน
เฮ้ยพีทกูเวลสองเฮ้ยเวลหก
โอเค
ตังสามล้านนี่เหี้ย
ไอ้เหี้ยโง่สัตว์
ฮ่า
เออเออ
สวัสดีแล้วพ่อดูแลแล้วพ่อดูแล
บอกเลยเหี้ย
ชอบ
โอ้ยคนดูหนึ่งพันคน
ด่านแบบนี้จบไว้คืนด่านแบบนี้จบไว้คืนเนี่ยไปด่านนู้นมา
คือการปฏิวัติหัวล้าน
โอ้
และนี่คือโอกาสของเรา
ไหนวะเนี่ยด่านนี้
คือคนช่วยได้
โอ้ยเหี้ย
โว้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 ปีดโกดปีดโอ้โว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 ้
<laughs> เอานี่เจอคนแน่นอนกูจำได้
อะไรอ่ะเปลี่ยนแมปแล้วเนี่ยไม่รู้เจอไหม
กูกูเล่นเกมนี้วะเพลินนะ
ใจลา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 
เก็บแมว เพิ่มดูเป็นแมวสไตล์โมเดิร์น
กูไปเอาชีวิตรอดต่อเดี๋ยว
อ๋อ
มาเกมท้ายจริงๆละ
ไอตัวเหี้ยอะไรน่ะสกินเหรอ
เออ
เพิ่มเราอะไรเดี๋ยว
โว้โอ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 ้
เดี๋ยวเราสองคนอีกว่าเพิ่ม
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
โตเกียวจัดเลย
แบบนี้หาห้องไม่เจอดีอ่ะ
<laughs> อะไรนะพี่
โอ้
เลยแมว
พีท
อุ้ย
ควร
แตมพูดอะไรเมื่อกี้อ่ะ
เปลี่ยนไหมพีท
ปื้มไหมไม่รู้แตมพูดอะไรอ่ะ
หืม
พีทเปลี่ยนไหม
ได้
อ๋อเปลี่ยนไม่ได้ตัวทีรอก่อน ยูหูโยมโยม
เออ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 
อ๋อต้องรอเวลาห้าสิบห้าวิ
โอ้
จัดเลย
นะกดออกกดออกไม่ได้ด้วย
โอ้
อ๋อเนี่ยมาแล้ว
อุ้ย
โอ้
โว้ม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 
โคตรพอนะ
เออ รู้รู้ว่า
Calm yourself.
หึไม่มีคน
เห็นมีคนเลยอ่ะ
โอ้เปลี่ยนไหมพีท พีทเปลี่ยนไหม
เพื่อนเราก็ออก
ออกไหมเปลี่ยนไหม เปลี่ยนออกไปไม่มีคนเลยเหี้ย
มาแล้วเหรอ
นั่นแหละแต่น้อยเกิน
ดีเหรอ
เพื่อนเราออกแล้วเนี่ย
ออกไหม
คนแน่เลยอ่ะ
มันน้อยเกินนี่
ใช่เหรอ
อืม พีทออกไหม
ไม่
เหี้ยแล้ว
ไม่ได้บอกกับพี่ไง
ออกยังไงวะ
ที่อะไรโก้ก็มีหัวใจนะเว้ย
ไอ้ปื้มออกนะ
ดีเหรอ
เออก็ดู
อ๋อเนี่ยไหมเมนู
ใช่ใช่ใช่กดอี
เออ
ซี อ่ะเออ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอ้าเล่นแบบนี้เล่นไม่ได้มันไม่เปิด
เจอแต่คน เจอแต่คนอะไรแต่
เอ่อคนขายไก่ โอ้โห
คนขายไก่
This will work.
เฮ้ยพีทกูไปกินนู่นนะกูไปกินเจแป๊บ
เดี๋ยวเพิ่มเจอกันเจอกันเออขับรถด้วยเพิ่ม
ไม่กดฟอวะ
เออ
เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปกินเจแป๊บนะ
เพิ่มกลับบ้านไปดีเพิ่มขับขับรถดีเพิ่ม
เออ
ได้ได้ได้เจอกันเจอกัน
เฮีย
เฮ้ยเดี๋ยว
รุ่นใหญ่จัด
เจอกันเจอกัน
ดูเพื่อนดูเพื่อนเราดิรุ่นใหญ่วะ
เจ
เจอกันเจอกัน
เจเจไปดีเพิ่มขับรถดี
ตั้งแต่โต้กู อ้าวอ้าวอ้าวเจอกูเหี้ย
เอาเพิ่มร้านเหรอ
เจอกู
นอนแล้วเพิ่ม
ไอ้เพื่อนแล้วสรุปพวกนี้เขาไปกันไหมวะ
ไปไหนอะ
นัดแดกชาบูเหี้ยอะไร
ฮะ
ไปเลยไม่ไม่มีตังค์แล้ว
มึงไปวันเสาร์เหรอ
กูไม่ใช่ไปนี่
มันนัดเด็กเหี้ยอะไรอะ
เอ้า ใครใครมันนัดเด็กอะไรอะ
กูไม่ ไม่มีตังค์แล้ว
ตอง
นัดอะไรเรานัดตอนไหนอะ
ตอง
มันบอกว่าไปกินชาบูไหมกูบอก
ตองบอกเหรอ
ไปไม่พีท ไม่มีตังค์หรอ
มันบอกว่ากูหมดกับการลงทุน
มีตังค์
เออ โอ้อ่ะ
โอ้
ถามนี้เลี้ยงไหมเลี้ยงเลี้ยงไม่ไป
เฮ้ยตองตองเลี้ยงเนี่ยตองบอก
ไอ้เหี้ยพูดเองตอบเองด้วย
โอ้พวกมึงเลี้ยงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใจงานมาก
ไอ้เหี้ย โอ้ยเกือบ
Look alive, listeners! The battle is here!
อย่าเล่นวาโลอ่ะไอ้อะ
อยากเล่นวัดซิ่งว่ะ
เออปื้มวันนี้น่าสนใจว่ะ
ตรงนี้ไปเลย
อ่ากูเลือกถูกที่ด้วยไอ้เหี้ย
เออ
โอ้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 
เออ เดี๋ยวมึงเจอกูอีดอก
ไหนอะพีทเอาให้แน่กูเห็นมึงตายอย่างเดียวเลย
ใส่กางเกงเถอะไม่ใช่ลูกผู้หญิง แต่ไม่ยอมรับ
ใช่
อ่า
ทำไมเสียงไอ้โต้มันเบาอย่าง
อาจจะมองกูร้ายร้ายจริงพวกคุณนอนนับ
เออ
โอ้
อย่าไปเสือกเขาถ้าเขาพูด
อ่า
เรื่องของมึง
ดังหรือไม่ดัง
เรื่องของมึง
ก็ดิ้นดิ ก็ดิ้นดิ ก็เต้นเตะ
กูว่าแล้ววะ
เรื่องเยอะจังวะ
กูว่าแล้ววะเมื่อกี้ อ๋อใครมันเลยเลย
โอเค
The enemy's attacking! Everyone's in the safe area. Die.
เสียงเหี้ยวะใครวะ
ไอ้เพิ่ม
เปิด
มาแล้วพี่ล่วงเออมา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 
แล้วเมื่อวานเต้กับมังกรมาบ้าง
อะไรอะ
เมื่อวานถามว่าอีกไหม
โอ้ยพีทกูตายพีทพีทด่วนพีทพีทกูโดนไอ้หินหน้าหินทุบ
ควาย
ไอ้พีทอย่าทิ้งกันวันนี้เลย
หลงรักคนเก่าแล้ว
กูโดนปื้ม
ไอ้พีทช่วยกูก่อน
เจอกัน
เออพวกเล่นเกมอะไรเนี่ย
กูเล่นฟรีไฟ
โกวัน
อะไรวะ
เกิดเองได้ไหม
เออพวกเพิ่งจบตอรี่เนี่ย
เจอกูพี่
ตามกูอีกเหรอวะโอ้ย
จริงนะ
กูโดนล่า
เมียเล่นทุกวัน
โอ้อากงจัดอากงตายอากง
ไอ้พีทถอยถอยพี่ถอยถอยกดคิวกดคิว
ตอนที่ดาหู
คิวพ่อมันเลยกดคิวนั้น
ไม่ทัน
เซฟ
ดัดหน้ากดคิวของกูมันเป็นสกิลไว้อะ
มันก็เด็ดหนีไง
มีเอฟซีปื้ม
เซฟ เซฟกูมี
ไอ้ปื้มมันจะมีเอฟซี
ฮะ
กดตัวอะไรนะกดตัว อา
เออกดคิวไม่ไม่ถ้าถ้าตัว อา ต้องรอให้ พี ยู เต็มก่อนคือเหี้ยอะไรวะ
ไหนตายหมดแล้วทีมเรา
เออไอ้เหี้ยเหรอ
ออกไหม
ตายหมดแล้วเบอร์
ก็นั่นแหละออกไงตายหมดแล้ว
รอเหี้ยอะไรอ่ะ
อือ
นอนนับไอสัตว์
ปัดได้ปัดได้